สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้หมอวาสจะมาพยากรณ์นะคะ ดวงของคนที่เกิดราศีกันย์ อยากรู้ว่าคุณเกิดราศีกันย์หรือเปล่าดูในรายละเอียดของคลิปนี้นะคะ หมอวาสจะใส่ไว้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ แล้ว เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วในอีก เอาเป็นว่าอีกหนึ่งเดือนสุดท้ายหรือ สามสิบ วันสุดท้าย สามสิบเอ็ด วันสุดท้ายแล้วแต่เลย ใครใครดูคลิปนี้ตอนไหนนะคะ นี่คือเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ราศีกันย์ขาช่วงข้ามปี ข้ามดวงดาว ข้ามเปลี่ยนคริสตศักราช เปลี่ยนพศนะคะ หมอว่าจะมีการดูดวงใหญ่นะคะ ประชาสัมพันธ์กับชาวราศีกันย์ทุกท่าน คุณเกิดมาพร้อมนักษัตรเกิดนะคะ แบบไทยเลย นักษัตรไทยเลย ดังนั้นอย่าลืมดูนักษัตรไทยธาตุธาตุเขาเรียกว่าธาตุนักษัตรด้วยนะคะ ในช่วงของปลายปีหมอว่าจะมีการพยากรณ์ดวงใหญ่ปีนักษัตรของคุณ ทั้ง สิบสอง เดือนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในจบในนี้คลิปเดียวค่ะ หนึ่งปีทำแค่ครั้งเดียวครอบคลุมทั้ง สิบสอง เดือนในปีหน้าทั้งปีเลย เรามาดูนะคะว่าเราควรจะทำบุญแบบไหน นักษัตรของเราชงกับนักษัตรประจำปี สองพัน อ่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเปล่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีนักษัตรฉลูค่ะ คุณนักษัตรอะไรเสริมกันไหม ชงกันไหม หรือทำบุญแบบไหนดวงของเราจะทำให้ดีขึ้นตั้งแต่ต้นปีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ อย่าลืมมาดูนะคะ กด Subscribe ไว้ มาค่ะ ในส่วนของคลิปนี้ชาวราศีกันย์เราจะดูแบบ Celtic Cross นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นการงานการเงินอุปสรรคความรักนะคะ ในส่วนของหนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีกันย์หมอวาดแยกคลิปนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีความแตกต่างในเรื่องของเขาเรียกว่าบุญกุศลหนุนดวงชะตา วิธีการแก้วิบากกรรมเรื่องของความรักนะคะทำไมผิดหวังซ้ำซาก เดี๋ยวหมอวาดแยกคลิปให้ ส่วนคนที่ชอบดูแบบลัคนาราศีกันย์หรือลัคนาเวลาเกิดนั่นเองนะคะ หมอวาดแนะนำนะคะ หมอวาดแยกคลิปให้จะเป็นการดูแบบจักรราศีผสมผสานความเป็นโหราศาสตร์โบราณด้วยนะคะ คุณจะได้รู้ว่าคุณลัคนา แล้วคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนธันวาคมหมอวาดแยกคลิปให้ดูคนละแบบนะคะ โดยใช้วิธีการดูแบบจักรราศีนะ ทีนี้คลิปนี้หมอวาดอยากให้ชาวราศีกันย์เปิดใจกว้างๆนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเกิดบางส่วนหรือไม่เกิดเลยก็ได้ในสิ่งที่หมอวาดกำลังจะพยากรณ์แบบภาพรวมนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดคุณคนใดคนหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ใช้ วัยวุฒิคุณวุฒิเพศเวลาเกิดเราไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้เลย เราใช้การพยากรณ์แบบภาพรวม ขอให้คุณใช้จิตพินิจพิเคราะห์ฟังไว้เป็นกลางไม่ชี้นำให้กังวลใจนะคะ มาค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ไพ่ทับดวงของคุณเป็นราชินีถ้วย นั่นหมายความว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอิ่มเอมมีความสุขนะคะ เป็นเดือนที่คุณรู้สึกผ่อนคลายและ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้กังวลเรื่องคิดมาก เดือนนี้จะยังคงมีเรื่องคิดมากอยู่นะคะ แต่ใจคุณมันคิดบวก มีเรื่องให้คิด แต่ใจเราคิดบวก เราไม่อนุญาตให้ความลบให้อะไรที่มันไม่ดีมากระทบใจคุณ ถึงแม้ว่าธรรมชาติของคุณจะเป็นคนคิดมากก็ตามนะคะ ราศีกัน แต่คุณก็จะมองว่าเออสิ้นปีละปีสุดท้ายละปล่อยวางปลดล็อกละ อะไรไม่ดีทิ้งไป ถือว่าใช้ได้นะคะ ดวงของชาวราศีกันบางดวงนะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ไพ่ของคุณ The Star เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าชาวราศีกันรักชีวิตโสด รักชีวิตของความอิสระเสรี อะไรที่มันทำให้คุณคิดมาก มันมีเข้ามาแน่ๆในเดือนธันวา แต่ราศีกันจะผ่อนคลายมัน จะพยายามคิดบวกและจะเอาความเงียบ เอา เอ่อ เขาเรียกว่าเอาความเงียบ เอาความมีสติชนะ เรื่องต่างๆ แล้วถามว่าผ่านไหม โอ้โห จบมาด้วยไพ่สองไม้เท้า ถือว่าเยี่ยมมากๆ คุณจะวางชีวิตไว้อย่างสบายๆ ในเดือนธันวาคมค่ะ ทีนี้ถ้ามาในภาพรวมของการงานกันบ้าง ชาวราศีกันการงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุน แม้ว่าคุณจะมีแนวความคิดที่ไม่ค่อยเอ็นเอียงไปตามคำสั่งเจ้านาย หรือมีความคิดเป็นของตัวเอง หรือคุณรู้สึกค้าน แต่คุณก็ไม่ได้ค้านจนแบบ เอ่อสุดโต่ง หรือว่าไม่ได้แบบใช้อารมณ์ คุณจะเก็บเอาไว้ในใจในสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเจ้านงเจ้านายก็ยังคง support แล้วก็ยังคงรู้สึกว่าคุณสอนได้ คุณเปิดกว้าง คุณเปิดใจ ถึงแม้คุณจะแอบดื้อเล็กๆในใจ แอบคิดต่างในใจ เจ้านายก็ไม่มีปัญหา เพราะคุณไม่แสดงกริยาออกมานะคะ หมอว่าถึงได้แนะนำว่าชาวราศีกันในช่วงของเดือนธันวานี้มันเขาเรียกว่าดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดังนั้นไม่จะไม่ถ้าเรามีอะไรสงสัยเราถามได้ แต่เราต้องห้ามใช้อารมณ์ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี มีน้ำเมตตาที่ดี ได้รับความเอ็นดูที่ดีนะคะ และเพราะว่าไพ่ The Star สอดรับกับไพ่ของบุคลากรที่มีวัยวุฒิสูงกว่า ดังนั้นถ้าคุณเป็นลูกจ้าง เป็นคนที่ทำงานอยู่ในร้านเล็กกลางใหญ่ คุณจะเป็นที่น่ารัก คุณจะเป็นที่เอ็นดูของเจ้านาย ในขณะเดียวกันคุณน่ะอาจจะมีความดื้อแต่เจ้านายก็ยังมองเห็นถึงความน่าเอ็นดูในตัวคุณก็ยังพยายามสอนสั่ง เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดี คุณนำเสนอผลงานในช่วงเดือนธันวาก็จะได้รับการตอบรับที่ดี อาจจะแต่งานของคุณจะต้องได้รับการแก้ไข จากเขาอาจจะมีการตำหนิติเตียนบ้าง แต่คุณก็ แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี คุณก็เอามาแก้ก็คือจบไม่มีปัญหานะคะ การทำงานมีเกณฑ์เดินทางบางดวงบางเกณฑ์วาสนาของชาวราศีกัน มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ได้ติดต่อหน่วยงาน ราชการ มีเกณฑ์ได้ติดต่องานนอกสถานที่ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามจังหวัดถือเป็นการลาพักร้อนไปในตัว มีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ และชาวราศีกันบางเกณฑ์บางดวงวาสนามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในเดือนธันวาคมคือเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องของความสวยความงามความหล่อความเท่ เปลี่ยนแปลงการแต่งตัวซื้อเสื้อผ้าใหม่ซื้อเครื่องหอมเครื่องประทินผิวน้ำหอม จัดเที่ยววางโปรแกรมคิดฟุ้งซ่านแต่ในเรื่องของความสวยความงามซื้อวิตามินเสริมรักสวยรักงามขึ้นมาทีเดียว อยากเปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่อยากเดินทางใหม่อยากซ่อมรถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่จะเต็มไปด้วยความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีกันเต็มไปหมดแต่มันทำให้ราศีกันต้องยับยั้งชั่งใจเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะไพ่การเงินมันไม่เด่นเพราะฉะนั้นดวงธันวาคมการเงินของชาวราศีกันหมอวาดขออนุญาตบอกว่าไม่เด่นเพราะคุณจ่ายเด่นอ่าคุณมีเรื่องของการจ่ายมีเรื่องหลายๆอย่างที่คุณอยากจ่ายออกไปคุณก็เลยต้องจัดลำดับความคิดว่าควรจะซื้ออะไรก่อนหน้าหลังแต่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งรายจ่ายของคุณค่ะชาวราศีกันนะคะและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หนุ่มโสดสาวโสดราศีกันแยกคลิปนะคะตามที่บอกเพราะว่าจะได้ดูด้วยว่าคุณควรขอความรักที่ใดใครเข้ามาในช่วงชีวิตแล้วมีโอกาสได้เจอนะแยกคลิปนะจ๊ะในส่วนของความรักคู่รักนะคะกับหนุ่มเอ่อกับสามีภรรยามีความรู้สึก ฉันฉันเป็นฉันน่ะ นะคะทั้งคู่รักและสามีภรรยาคนใดคนหนึ่งเป็นราศีกันคุณจะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆอยากอยากทำอะไรตามใจทำไมแฟนไม่เข้าใจทำไมแฟนไม่ไม่เอาใจอยากโรแมนติกทำไมแฟนไม่ใช่คนโรแมนติกจะความรู้สึกของชาวราศีกันจะคิดเล็กคิดน้อยและคิดมากเกี่ยวกับความรู้สึกทำไมไม่ดูแลเราทำไมปล่อยปละละเลยและลุกขึ้นมาอยากทำสวยเพื่อให้แฟนมาสนใจนะคะหรือว่าไปเที่ยวกันอยากให้เราเป็นคนที่แฟนคนอื่นเนี่ยชื่นชมว่าเอ้ยเราน่ารักเออแฟนเราโชคดีมันจะมีอยู่ในความรู้สึกของคุณการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึง ทีนี้เพราะฉะนั้นคู่รักเนี่ยอาจจะน้อยอกน้อยใจกันเรื่องเวลาสามีภรรยาอาจจะแบบว่าภรรยาหรือว่าสามีราศีกันอาจจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองแต่งตัวไม่เป็นยายเพิงอีกแล้วไม่เป็นคนอ้วนลงพุงออกมาใส่ใจตัวเองรักออกมารักการออกกำลังกายเกิดขึ้นอยากจะมีแนวคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองในช่วงของปีหน้าว่าจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่ราศีกันจะเกิดขึ้นค่ะนะคะส่งท้ายปีเป็นภาพรวมที่ดีนะคะสิ่งที่หมอวาดอยากจะเตือนของชาวราศีกันในเรื่องที่อยากเตือนคืออย่าหักโหมงานหนักนะคะเพราะไพ่สุขภาพของคุณมันขึ้นในตำแหน่งของการมีปัญหามีโอกาสได้เดินทางไปงานเกี่ยวกับงานขาวดำก็มีโอกาสนะคะหรืองานไปไหว้เท่ากระดูกผู้หลักผู้ใหญ่หรืองานไปไหว้เกี่ยวกับว่าครบรอบวันศพอ่าวันที่ว่าเผาศพเก้าสิบวันร้อยวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีกันในเกณฑ์บางดวงชะตามีเกณฑ์การเดินทางแนวเส้นนี้ด้วยนะคะและก็บางเกณฑ์วาสนาของชาวราศีกันบางดวงชะตามีเกณฑ์นะคะทำงานหนักแบบโอ้โหรีบทำรีบทำเพื่อลาหยุดจนตัวเองลืมพักผ่อนนะคะงานมันก็เลยกลายเป็นว่าพอรีบทำแล้วมันจะขาดความละเมียดละไมขาดความเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสโดนตำหนิอย่างที่หมอวาดบอกในตอนต้นนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันอย่าอย่ารีบทำงานค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะในเรื่องของสุขภาพชาวราศีกันต้องระมัดระวังในเดือนธันวานะคะสุขภาพจะมีอาการ ปวดเนี่ยฝ่ามือเนี่ยนะคะปวดฝ่ามือปวดข้อมือนะคะปวดฝ่ามือปวดข้อมือรวมถึงสะบักเขาเรียกว่าอ่าไม่ใช่สะบักก้นกบหลังนะคะช่วงเอวก้นกบนะคะอาจจะมีอาการปวดเมื่อยได้นะคะรวมถึงการนอนหลับที่ไม่ลึกพอการนอนหลับที่ไม่เพียงพอจะส่งผลให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยทำไมฉันนอนไม่หลับอีกแล้วนะคะต้องระมัดระวังเรื่องของอาการนอนไม่หลับอาการปวดข้อไม้ข้อมืออาการปวดในเรื่องของอ่าช่วงเอวแล้วก็ก้นกบต้องระมัดระวังนะคะมาผลผลพวงมาจากการทำงานนะเตือนเอาไว้ก่อนนะคะทีนี้เรามาดู ภาพรวมในเรื่องของเลขมงคลกันบ้างเลขมงคลของชาวราศีกันนะคะ บางคนเนี่ยมีวาสนาเทวดาตีฆ้องร้องเป่าแบบเนี้ยก็มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ไปบางคนมีบุญดีแต่กรรมบางเฉียดไปเฉียดมาซื้อลืมซื้อบ้างซื้อแล้วหาหวยไม่เจอบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าชี้แนะแนวทางบวกลบคูณหารเอาเนาะเลขมงคลของชาวราศีกันคือเลขสองนะคะเลขเลขสองเลขห้าเลขสามแล้วก็เลขหนึ่งค่ะเลขสองเลขห้าเลขสามแล้วก็เลขหนึ่งค่ะนะคะทีนี้ สถานที่ที่เป็นสถานที่นำทรัพย์ของคุณน่ะที่ของชาวราศีกันนะคะเป็นถ้าคุณอยากจะซื้อลอตเตอรี่สักใบซื้อร้านที่เขาติดริมน้ำติดน้ำพุหรือว่าหน้าร้านขายลอตเตอรี่ของเขามีมีเขาเรียกว่าหินที่วิ่งบนน้ำพุอะไรแบบนี้ค่ะให้คุณซื้อได้เลยนะคะหรือเอ่อ ซื้อเกี่ยวกับเลขของการเดินทางเดินคือเดินทางแล้วไปซื้อเพื่อไปซื้อสิ่งนี้จากจากการที่คุณต้องเดินทางไปทำงานแล้วเจอแผงเนี่ยคุณซื้อได้เลยประมาณนี้นะคะประมาณนี้แล้วดูแผงว่าแผงที่นำโชคของคุณเป็นแผงของเพศชายนะคะเพศชายที่ ไว้หนวดบ้างไว้ไรผมหรือว่ามีจรยาวๆอย่างเงี้ยคุณซื้อได้นะคะหรือว่าคนที่มีอายุแก่ๆเนี่ยคุณซื้อได้ก็น่าจะใกล้เคียงกับความเป็นโชคดีของคุณแหล่งแบบนี้นะคะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะเรามาดูสีมงคลของชาวราศีกันในเดือนพฤศจิกายนในเดือนธันวานะคะสีมงคลของคุณเราไม่สนว่าคุณเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์สีถูกโฉลกไม่ถูกโฉลกเอาเป็นว่าสีประจำเดือนของชาวราศีกันในช่วงของธันวาคมที่ปรากฏบนหน้าไพ่ยิปซีนะคะสีของคุณนะคะคือสีแดง จัดเลยค่ะ Have we wish you Merry Christmas เลยใส่ชุดสีแดงเลยค่ะสีแดงจะเป็นสีนำโชคนำชัยเป็นสีมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นสีดึงดูดความเมตตาณเมตตาที่ดีให้ก้าวเข้ามาหาตัวคุณจัดไปสีแดงค่ะนะคะและ จี้ที่สำหรับกัดเสื้อสุภาพสตรีมักจะถามเครื่องประดับมงคลเครื่องประดับมงคลนะคะจี้กัดเสื้อให้เป็นทรงมงกุฎค่ะเป็นทรงมงกุฎหรือว่าทรงคิวบิดนะคะเป็นทรงมงกุฎหรือว่าเป็นทรงแบบคิวบิดตุ๊กตาโบราณของต่างประเทศคิวบิดเป็นเข็มกลัดอย่างนี้ดีค่ะนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญที่เสริมบารมีเสริมดวงของชาวราศีกันในเดือนธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ การทำบุญที่ตรงการทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ดีหมดเป็นการทำบุญก่อให้เกิดประโยชน์ในในการเสียสละหรือการบริจาคทรัพย์ส่วนตัวทุกอย่างดีหมดแต่ถ้าทำบุญแล้วตรงโฉลกดวงของชาวราศีกันโดยเฉพาะเจาะจงในเดือนนั้นเจาะจงมันจะส่งเสริมดวงชะตาของคุณไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นการทำบุญของชาวราศีกันในธันวาที่หมอวาดอยากจะสื่อสารและอยากและมองเห็นนะคะคือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการ เขาเรียกว่า วันพระสักหนึ่งวันพระงดกินเนื้อสัตว์ค่ะชาวราศีกันนะคะในเดือนธันวานี้วันพระหนึ่งวันพระค่ะงดกินเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ในที่นี้หมายถึงเนื้ออาหารทะเล พวกหมูนะคะหมูเนื้ออาหารทะเลหมูคือที่เป็นเนื้อสัตว์ทุกชนิดสักหนึ่งวันแล้วคุณก็อธิษฐานว่าบุญกุศลที่ทำเนี่ยขอให้ส่งเสริมให้ข้าพเจ้าชาวราศีกันได้มีความสุขความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็ชื่อนามสกุลตัวเองให้ชัดเจนเทวดารับทราบฟ้าดินเป็นพยานนะคะมันจะส่งผลดวงให้คุณมีณเมตตาที่ดีในเดือนนี้ ถ้าคุณสะดวกกินสี่วันพระเลยได้ยิ่งดีค่ะแต่ถ้าแค่หนึ่งสัปดาห์วันพระหนึ่งแค่หนึ่งวันพระสัปดาห์หนึ่งจะอ่านบางทีอาจจะมีสามหรือสี่วันพระนะคะคุณก็สามารถที่จะเอ่อ เขาเรียกว่ากินเลือกสักวันพระหนึ่งนะคะแต่หมอว่าแนะนำว่าเป็นต้นเดือนดีที่สุดนะคะเป็นต้นเดือนดีที่สุดนะอ่ะนี่คือสิ่งที่หมอว่าอยากจะบอกค่ะและชาวราศีกันวันเป็นมงคลนะคะของชาวราศีกันมากๆเลยรู้สึกว่าธันวานี้จะเป็นมีวันมหามงคลอยู่หนึ่งวันนะคะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหมอว่าดูปฏิทินแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าใครกด Subscribe บอกว่าหมอว่าจะบอกวันที่สวดมนต์แล้วมหาเฮงให้ทุกดวงชะตานะคะที่คนกด Subscribe นะคะ เอ่อวันอ่ามาแล้วค่ะ จำเอาไว้นะคะวันเสาร์ที่ห้าธันวาเสาร์ห้าเป็นเสาร์แห่งความเป็นมงคลเสาร์ห้านะคะใครเขาจะทำเรื่องเครื่องรางของค่ะเขาจะทำช่วงเสาร์ห้า หรือว่าสร้างเครื่องรางขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นเสาร์ห้านี้ คุณสามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยหรืองดกินเนื้อสัตว์เฉพาะวันเสาร์นี้ก็ได้ค่ะเสาร์ที่ห้านะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกของเดือนธันวาวันพระตรงกับวันอังคารที่แปดนะคะเราเลือกทานไม่ไม่ทานเนื้อวันเสาร์ที่ห้าได้ค่ะเป็นสิริมงคลตั้งแต่ต้นเดือนถือว่ายอดเยี่ยมนะคะนี่คือภาพรวมของชาวราศีกันที่หมอวาดพยากรณ์นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการรู้เท่าทันดวงชะตาทุกก้าวชีวิตไม่ประมาทเรามีดวงน้ำเมตตาที่ดีเกิดขึ้นในเดือนนี้จงใช้พลังตรงนี้นะคะให้เป็นประโยชน์นะคะอย่าใช้คำพูดที่หยาบคายอย่าขัดใจผู้ใหญ่ในช่วงนี้รับรองว่าส่งผลดียาวนานไปอีกหนึ่งเดือนแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้หมอวาดขออนุญาตลาไปก่อนกับ ราศีกันประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กด Subscribe ไว้นะคะคุณจะไม่พลาดทุกการดูดวงที่ เหมาะเจาะเหมาะสมกับดวงชะตาของคุณโดยเฉพาะค่ะ วันนี้หมอวาดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ